สวัสดีครับ Nut พาทำ Channel วันนี้จะมาพาทำผัดพริกหมูนะครับ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้นะครับ ซอสปรุงรสนะครับ นี่ครับ น้ำตาลครับ รสดีครับ ผงชูรส ซอสหอยนางรมครับ พริกแกงครับ กระเทียมพริก ถั่ว หมูครับ เริ่มเลยนะครับ เตรียมเครื่องไว้ก่อน ตำกระเทียมกับพริกใส่กันนะครับ ตำให้แหลกเลยนะครับ ตำให้เข้ากัน พริกกระเทียมให้เข้ากันเลย วันนี้ทำสุกฝีมือแล้วนะครับวันนี้ แหลกแล้วเราก็เอาไว้นี่ก่อนนะครับ เราหั่นหมูก่อนทีนี้ หั่นหมูชิ้นเล็กๆนะครับ ท่านผู้ชม ดูไปจนจบนะครับ จะรู้วิธีทำนะครับ ขั้นตอนนี้จะนานหน่อยเพราะ ต้องหั่นหมู อันนี้ก่อนนะครับ ที่เหลือเราก็ไว้ ทำทานอีกนะครับ